สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกฟัง และ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ตอบตอบคำถาม นะครับ เอ่อ เต็ดกับดอกจอกแบบไหนจะแข็งแรงหรือว่าทนทานกว่ากัน ก็เต็ดจะแข็งแรงกว่านะครับ นะแข็งแรงอันนี้คือเต็ด ที่มาของเต็ดนี่คือมาจากอะไรมาจากพวกสี่คูณสี่นะครับ นะครับมาจากพวกขับสี่คูณสี่ นะครับก็เต็ดมันมาจากสี่คูณสี่นะครับ นะครับ แล้วก็ส่วนมากยังไม่เอามันนิยมใส่รถ ขับสองนะครับ ก็ถามว่าแข็งแรงกว่าไหมแข็งแรงกว่านะครับแต่ว่า มันกลับกันแต่ดอกจอกเนี่ยมันจะไปเหมาะกับพวกเกียร์ออโต้นะครับ มันจะพิ้วมันจะอันนั้นกว่าเวลาขับขี่นะครับ แต่ไอเต็ดเนี่ยจะเหมาะกับรถซิ่งรถเข้าโค้งรถสายบรรทุกนะครับ เข้าป่ามันเข้า ที่ว่าเป็นโคลนเนี่ยอันนี้จะดีทนนะครับแต่ดอกจอกส่วนดอกจอกเนี่ย จะไอ มีความพิ้วกว่า พวกกับอยู่กับพวกเกียร์ออโต้หรือว่าใครชอบที่ว่าพิ้วก็ เน้นแบบนี้ แต่ว่าไม่กระชับ นะครับ การทำงานของมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เต็ดมันจะมีคลัตช์อยู่ตรงเดี๋ยวแกะรู ถอดดูเลยนะครับ ความแข็งแรงของมัน ก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะรับรองแรงม้าแรงบิด ได้ประมาณ พอสมควรเลยแหละนะ ห้าร้อยถึงพันขึ้นนะครับ เต็ดตัวนี้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ ก็รับแรงบิดได้ เต็มที่ก็ ร้อยสองร้อย นะครับ ก็จะแตกดอกจอกมันชอบแตก นะครับดอกจอกมันชอบแตก เพราะว่ามันทำหน้าที่ อย่าไอหน้าที่ หน้าที่เดียว มันไม่ทำหน้าที่สองอย่างเหมือนแบบนี้ อันนี้มันมีทั้งคลัตช์ทั้งดอกจอก คลัตช์เนี่ยจะอยู่ซ้ายขวานะครับ คลัตช์เดี๋ยวดูความแตกต่างกันว่า ความแข็งแรงนะครับ การใช้งานก็แล้วแต่ที่ผมบอกกันแหละนะครับ เผื่อท่านใดอยากรู้ว่าอันไหนมันแข็งแรงกว่ากัน เด็ดแข็งแรงกว่าครับ เหนียวกว่าทนกว่านะครับ อึ๊บ นะครับนะดูเอา มันจะมี คัตอยู่ข้างบน ต้องใส่ให้ถูกนะครับใส่ผิดไม่ได้นะพวกนี้ นะครับแล้วก็ มันจะมีดอกจอกข้างในอีก นี่คัต อันนี้ดอกจอก นะครับ ดอกจอกอยู่ตรงกลาง ดอกจอกอยู่ตรงกลาง นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับ นะครับ คัดอยู่สองฝั่ง นะครับซ้ายขวาเลย นะครับ คัดอยู่ซ้ายขวาสองฝั่งเลย วิธีตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบก็ไม่ยากนะครับ ก็มีสูตรตามช่าง นะครับ ตามอู แล้วแต่ท่านจะทำประมาณนี้ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงเนี่ยมันมีคัด หนึ่งสองสามแล้วก็มีดอกจอกเอาง่ายๆเลยมีคัด ช่วยจับ นะครับช่วยจับ เวลาทางตรงทางอะไรพวกนี้ เวลาเลี้ยวทำไมต้องมีคัดเพราะว่า เวลาเลี้ยวมันจะ ช่วยล้อบิดนะครับล้อหมุน นะครับ เวลาทางตรงมันก็ขับดี นะครับมันจะอยู่เงี้ย ดอกจอกก็อยู่ตรงกลาง มีคลัตช์ช่วย ซับแรงบิดด้วยนะมันก็ถึงทนกว่า เอ่อ มันถึงทนกว่า ดอกจอกดอกจอกมีแค่ดอกจอกไม่มีคลัตช์นะครับประมาณนี้ แต่ตัวนี้มันมีคลัตช์ช่วยซับแรงบิดด้วยนะครับมันถึงทน เต็ดเนี่ยนะครับ แต่ว่าดอกจอกมันจะไปอยู่กับพวก ท่านใดที่ว่าออกชอบออกตัวแบบคล่องแคล่วอ่ะ ดอกจอกจะขับดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเต็ดเนี่ยมันจะตึงๆนะครับ มันจะตึงๆ ขับลำบากหน่อย นะครับ แต่เต็ดก็มีดอกจอกเหมือนกันนะ นะครับประมาณนี้ โอเคท่านใดที่สนใจอยากติดตั้งก็ เทิร์น สี่พัน พร้อมวิ่งสี่เอ้ยพูดผิดเทิร์น อ่า อ่า turn ห้าพันนะครับ turn ห้าพันพร้อมวิ่งเลย turn ของดอกจอกเนี่ย อ่า พร้อมวิ่งเลยห้าพัน ถ้าไม่ turn อ่าอยู่ที่พร้อมติดตั้งนะหกพันห้านะครับติด นะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับรับประกันหนึ่งปี นานมากอะรับประกันอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจก็ เอ้ยพูดผิดรับประกัน <laughs> อันนั้นมันอีกอย่างหนึ่งรับประกันนะครับรับประกันสามเดือนแต่แต่แต่ก็ใช้ยาวนะครับ นะครับใช้ยาวเหอะนะครับใช้ยาวไปเลยลืมไปเลยครับนะ ความทนทานไม่ต้องพูดถึง นะแต่ก็อยู่ที่ท่านใจท่านชอบแบบดอกจอกก็มีนะครับ ก็ได้นะครับพร้อมเปลี่ยนพร้อมไล่เฟืองก็โทรมา หาผมได้ครับนะครับ ก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ